สวัสดีจ้า มื้อนี้ MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ข่าววันที่ 1 เมษายน 2563 นะคะ เพิ่นกับพาดหัวข่าวว่า รวมคำถามคำตอบยอดฮิตลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ ทำอย่างไรต่อนะคะ เพิ่นก็มีคำถามแล้วก็มีคำตอบให้เนาะค่ะ10คำถามแล้วก็10คำตอบเนาะค่ะว่า มันเป็นจังใดแน่เฮามาเบิ่งในเนื้อหารายละเอียดกันเลยเนาะจ้าเนาะ กรณีลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงิน 5,000 ไม่สำเร็จ ย้ำผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ถูกตัดสิทธิ์ทันทีไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ วันที่ 1 เมษายน 2563 นะคะ หลังรัฐบาลเปิดให้ประชาชนได้รับลงทะเบียนตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 28 มีนาคม 2563 ต่อมาพบว่ามีประชาชนยังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการลงทะเบียน หลายคำถาม เช่น ใส่ข้อมูลช่องทางการรับเงินผิด ข้อมูลเลขประชาชนไม่ถูกต้อง ทั้งนี้นะคะ แฟนเพจกรุงไทยแคร์ได้รวบรวมคำถามคำตอบยอดฮิตเกี่ยวกับมาตรการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทดังนี้นะคะ ข้อ 1 ระบุหมายเลขบัญชีผิดจะแก้ไขอย่างไรนะคะคำตอบก็คือ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งผล การโอนเงินไม่สำเร็จโดยผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนได้ เพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไปนะคะ ข้อ 2 ต้องการทราบว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือไม่นะคะคำตอบก็คือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการนี้ นะคะบนหน้าเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะระบุข้อความ2รูปแบบกรณีระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือขึ้นข้อความระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดรอการยืนยันผลการได้รับสิทธิ์ตามมาตรการทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะคะ กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์บ้านขึ้นข้อความ ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นนะคะ SMS หรืออีเมลเนี่ยหากระบุไว้เมื่อลงทะเบียน ตอบกลับกรณีลงทะเบียนข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง กรณีนี้สามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะคะ ถ้าบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะคะ มี SMS หรืออีเมลเนี่ย ตอบให้ กับ ลงทะเบียนได้ใหม่ได้นะคะ วัน สำหรับ call center นะคะ 02 111 1144 นะคะ มีเลข 1 อยู่ 5 ตัวนะคะ แล้วก็เลข 4 2 ตัวนะคะ 02 111 1144 นะคะ กรณีไม่ได้รับอีเมล สามารถตรวจสอบสถานะ ได้หลังจากลงทะเบียนอย่างน้อย 1 วันนะคะ ต่อไปกรณีที่ 3 กรณีเลือกรหัสไปรษณีย์แล้ว แต่ไม่มีตำบลให้เลือกทำอย่างไร คำตอบก็คือสามารถลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้ง วันที่ 1 เมษายน 2563 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ อันนี้ไม่มีกำหนดปิดนะคะ เพื่อนก็เปิดให้ลง เมื่อวันนี้นะคะ วันที่ 1 เมษายน 2563 ข้อ 4 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือ 40 สามารถลงทะเบียนได้ไหมนะคะคำตอบก็คือ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะคะ สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 นะคะ ข้อ 5 หากลงทะเบียนสำเร็จ แต่ทราบว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้อง จะขอแก้ไขหรือยกเลิกแล้วลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่คำตอบก็คือ ผู้ลงทะเบียนที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ มีเฉพาะกรณีที่ได้รับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้นนะคะ อันนี้ฟังดีๆนะคะ ถ้าจะลงใหม่ได้เนี่ยก็คือผู้ลงทะเบียนสามารถแก้ไขข้อมูลได้ มีเฉพาะกรณีรับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้น ซึ่งประชาชนสามารถกลับไปลงทะเบียนใหม่ และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้ แต่หากข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคุณสมบัติแล้วจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้นะคะ ต่อไปข้อ 6 กรณีประกอบอาชีพขับรถสาธารณะและมีใบขับขี่2ประเภทสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่คำตอบก็คือสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 กรณีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่คำตอบก็คือสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 กรณีได้รับ SMS แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลตามบัตรประชาชนไม่ถูกต้องต้องทำอย่างไร คำตอบก็คือสามารถลงทะเบียนใหม่ได้โดยระบุข้อมูลใหม่ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปสำหรับข้อที่ 9 สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือของคนอื่นมาลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์ของบุคคลใกล้ชิดมาลงทะเบียนได้โดย1หมายเลขสามารถลงทะเบียนได้5คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ในกรณีระบบคัดกรองจะพิจารณาว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงจะสามารถลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่คำตอบก็คือผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com จะมีเหตุผลชี้แจงว่าไม่ผ่านคุณสมบัติเนื่องจากสาเหตุใด และผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีและไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างทั้ง 10 คำถามนะคะ 10 คำถามที่กรุงไทยแคร์นะคะแฟนเพจกรุงไทยแคร์เพื่อนถามตอบนะคะ เพื่อนตอบคำถามเรียบร้อยนะคะสำหรับคำถามที่ได้สอบถามเข้าไปเยอะนะคะเพื่อนก็เลยเอามา แจ้งให้ทราบนะคะสำหรับรับเงิน 5,000 บาทนี้นะคะ MaeGai เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ มันมี 10 ข้อนะคะ ข้อ 1 ระบุหมายเลขบัญชีผิดจะแก้ไขอย่างไรคำตอบก็คือ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งผลการโอนเงินไม่สำเร็จ โดย ผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนได้ เพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไปนะคะ ข้อ 2 ต้องการทราบว่าลงทะเบียนเรียบร้อยหรือไม่คำตอบก็คือ สามารถตรวจสอบ สถานะการลงทะเบียนมาตรการนี้ได้ดังนี้นะคะ บนหน้าเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะระบุข้อความ2รูปแบบ กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือขึ้นข้อความว่า ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลการได้รับสิทธิตามมาตรการทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะคะ กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์บ้าน ขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันทางผลไปทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น SMS และอีเมลหากระบุไว้เมื่อลงทะเบียนตอบกลับ กรณีลงทะเบียนข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง กรณีนี้สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ สำหรับ call center นะคะ 02 111 1144 นะคะ มีเลข 1 อยู่ 5 ตัวนะคะ 02 มีเลข 1 5 ตัวแล้วก็ 44 นะคะ กรณีไม่ได้รับอีเมล สามารถตรวจสอบสถานะได้หลังลงทะเบียนอย่างน้อย 1 วันนะคะ ต่อไปข้อ 3 กรณีรหัสไปรษณีย์ เลือกรหัสไปรษณีย์แล้ว แต่ไม่มีตำบลให้เลือกทำอย่างไร คำตอบก็คือ สามารถลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้งในวันที่ 1 เมษายน 2563 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ต่อไปข้อ 4 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือ 40 สามารถลงทะเบียนได้ไหมนะคะคำตอบก็คือ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ ต่อไปข้อ 5 นะคะ หากลงทะเบียนสำเร็จ แต่ทราบว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้อง จะแก้ไขหรือยกเลิก แล้วลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ผู้ลงทะเบียนที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ มีเฉพาะกรณีได้รับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้น ซึ่งประชาชนสามารถกลับไปลงทะเบียนใหม่ และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้ แต่หากข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อย และเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคุณสมบัติแล้ว จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้นะคะ ต่อไปข้อ 6 กรณีประกอบอาชีพขับรถสาธารณะ และมีใบขับขี่ประเภท 2 สามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 กรณีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการ ต่อไปข้อ 8 กรณีได้รับ SMS แจ้งว่า การลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลตามบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ต้องทำอย่างไร สามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะคะคำตอบนะคะ โดยระบุข้อมูลใหม่ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ 9 สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือของคนอื่นมาลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์บุคคลใกล้ชิดมาลงทะเบียนได้ โดย 1 หมายเลขสามารถใช้ลงทะเบียนได้ 5 คนนะคะ ต่อไปข้อ 10 ในกรณีระบบคัดกรองจะพิจารณาว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรง จะสามารถลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์ www.raomaithingan.com จะมีเหตุผลชี้แจงว่าไม่ผ่านคุณสมบัติเนื่องจากสาเหตุใด และผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีและไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือ 10 คำตอบจากกรุงไทยแคร์นะคะ แฟนเพจนะคะ แม่ไก่ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ